สายใจยืนเก๊ๆกังๆ อยู่หน้าประตูบ้านไม้หลังใหญ่ สภาพบ้านดูเก่า แต่ยังคงแข็งแรง มีต้นมะม่วงต้นใหญ่ยืนแผ่กิ่งปกคลุมลานหน้าบ้าน แววตาของหญิงสาวสั่นไหวเล็กน้อย ข้างกายเธอคือน้องใบเตย ลูกสาววัย6 ขวบที่จับชายผ้าแม่แน่นไม่ปล่อย ไม่ต้องกลัวนะลูก อยู่กับแม่ แม่จะไม่ให้ใครทำอะไรหนูได้ สายใจกระซิบเสียงแผ่ว แม้หัวใจจะหวั่นไหว แต่แววตาเต็มไปด้วยความกล้าหาญ เสียงฝีเท้าเดินลงจากบันไดไม้ทำให้ทั้งสองเงยหน้าขึ้น แม่บัว หญิงชราร่างเล็ก แต่สายตาคมกริบปรากฏตัวขึ้นพร้อมสีหน้าที่ไม่ต้อนรับแม้แต่น้อย นี่เหรอเมียใหม่ที่แกบอกว่าจะพาเข้าบ้านน่ะนรินทร์เสียงของแม่บัวเย็นชา ไม่แม้แต่จะปลายตามองใบเตย นรินทร์จับมือสายใจไว้แน่น เขาเป็นชายวัย30ปลายๆ รูปร่างสูง ไหล่กว้าง ดูภูมิฐานแต่ไม่ถือตัว ครับแม่ นี่สายใจ ภรรยาผม และนี่ ใบเตย ลูกสาวของเธอครับ ลูกติด แม่บัวเบิกตากว้าง แล้วแกคิดจะให้แม่อยู่ร่วมบ้านกับแม่ม่ายลูกติดเนี่ยนะนรินทร์บรรยากาศตรงนั้นเงียบงัน แม้แต่เสียงลมหายใจก็แทบไม่ได้ยิน สายใจไหว้แม่บัวด้วยความเคารพ หนูรู้ดีค่ะ ว่าแม่ยังไม่ไว้ใจหนู แต่หนูมาด้วยใจจริง หนูแค่อยากให้ลูกมีครอบครัวที่อบอุ่น และอยากดูแลนรินทร์ให้ดีที่สุด เท่าที่คนอย่างหนูจะทำได้ แม่บัวเบือนหน้าหนี ไม่รับไหว้ แถมยังพูดกระแทกเสียงใส่คำพูดของแม่ไม้จะให้ฉันเชื่อได้สักแค่ไหนกัน นรินทร์ถอนหายใจ หันไปมองสายใจที่ยังคงยืนนิ่ง ไม่โต้ตอบ แม่ครับ ถ้าแม่ไม่ยอมรับ ผมก็จะหาที่อยู่ใหม่ให้สายใจกับใบเตยอยู่ แล้วผมจะไปอยู่กับเขา คำพูดของลูกชายทำเอาแม่บัวนิ่งไปอึดใจหนึ่งเฮ้อเข้ามาเถอะ หญิงชราเอ่ยยังเสียไม่ได้ แต่สายตายังคงเย็นชา
บ้านไม้หลังใหญ่แบ่งเป็นสองชั้น ห้องนอนของแม่บัวอยู่ชั้นล่าง ส่วนห้องนอนของสายใจกับนรินทร์และใบเตยอยู่ชั้นบน ข้างๆห้องเก็บของเล็กๆ ที่ถูกดัดแปลงเป็นห้องเด็ก ตั้งแต่วันแรกที่ย้ายเข้าไปอยู่ สายใจก็ลงมือทำทุกอย่างภายในบ้าน ตั้งแต่ทำกับข้าว ล้างจานปัดกวาด จัดสวนโดยไม่มีใครสั่ง แม้แม่บัวจะไม่เอ่ยชม แต่ทุกคนในบ้านรวมถึงทองดีคนรับใช้เก่าแก่ ต่างก็เริ่มเห็นความอ่อนโยนและอดทนของเธอ แม่ใส่ใจ หนูทำกับข้าวอร่อยจังเลย ทองดีพูดขณะลิ้มรสแกงจืดฟักทองที่ใส่ใจทำ แต่คำชมไม่ทันจาง แม่บัวก็พูดแทรกขึ้นด้วยเสียงกระแทกว่า อร่อยนะก็ไปกินให้หมด อย่าทิ้งของว่างเปล่าไว้ในครัวนะ ฉันไม่ชอบคนเปลือง สายใจเพียงยิ้มจางๆ รับคำแล้วรีบเก็บจานชามไปล้าง ไม่พูดอะไรสักคำ หลายวันผ่านไป แม่บัวเริ่มเล่นแง่กับใบเตยไม่ให้เขาใกล้ห้องพระ ไม่ให้ร่วมวงกินข้าวที่โต๊ะ เด็กไม่มีพ่อแบบนี้ เอาแต่มาเดินเพ่นพ่านในบ้าน คนจะครหาเอานะ หญิงชราพูดเสียงดัง ในขณะที่ใบเตยยืนหลบหลังแม่ สายใจพยายามจะเอ่ยปากขอโทษแทนลูก แต่เสียงของแม่บัวกลับดังขึ้นอีก อย่าคิดจะใช้ลูกเป็นข้ออ้างเรียกร้องความสงสาร คืนนั้นใบเตยร้องไห้เบาๆในห้องนอน ใส่ใจจึงกอดลูกแน่นและกล่อม หนูอย่าร้องนะลูก บางทีคนเราก็ไม่รู้วิธีรักคนอื่น แม่เคยเจอมาเยอะกว่านี้ เราจะผ่านมันไปด้วยกันนะลูก
วันต่อมา แม่บัวตั้งใจจะทำให้ใส่ใจไข่หน้า โดยการบอกให้ทำของหวานไปถวายวัดในงานบุญกลางหมู่บ้าน แม่ใส่ใจทำกล้วยบวชชีไปนะ ใครๆก็ทำกันง่ายๆ เธอพูดแต่ด้วยแววตาเจ้าเล่ห์เพราะรู้ดีว่าใส่ใจไม่เคยทำเมนูนี้มาก่อน สายใจยิ้มรับ ได้ค่ะ หนูจะลองดูนะคะ เธอใช้เวลาทั้งคืนทดลองทำกล้วยบวชชีหลายสูตร จนใบเตยยังอดถามไม่ได้ว่า แม่จะฝึกไปทำไมเยอะๆ หนูว่ามันก็อร่อยแล้วนี่นา แม่อยากให้ทุกคนรู้ว่า ถึงเราจะเคยพลาดในอดีต เราก็มีค่าพอจะได้รับโอกาสใหม่นะลูก เมื่อถึงวันงาน ทุกคนต่างจากตะลึงเมื่อเห็นกล้วยบวชชีของสายใจ ที่หอม หวาน กลมกล่อม ไม่เหลวจนเกินไป ไม่ข้นจนเลี่ยน ทุกอย่างพอดีจนแม่ชีประจำวัดยังเอ่ยปากชม แม่บัวได้ยินก็ถึงกับหันขวับ แอบกัดฟันพูดเบาๆว่า ฝีปากไม่เท่าไหร่ แต่มือถึงเหมือนกันนะ เย็นวันนั้น ขณะสายใจกำลังเก็บล้างอุปกรณ์ทำขนมอยู่หลังบ้าน แม่บัวก็เดินเข้ามาหยุดตรงหน้า อย่าคิดว่าทำกับข้าวเก่งแล้วจะซื้อใจฉันได้ คนอย่างเธอต่อให้พยายามมากแค่ไหน สุดท้ายก็เป็นแค่เงาในบ้านหลังนี้ สายใจเช็ดมือลวกๆ แล้วหันมาเผชิญหน้า หนูไม่เคยคิดจะซื้อใจใครค่ะ แค่ทำหน้าที่ของคนในบ้าน และแม่ของเด็กคนหนึ่งให้ดีที่สุดก็พอแล้ว แม่บัวสะบัดหน้าเดินหนีไป ทิ้งสายใจไว้กับเสียงลมหายใจอ่อนล้าในยามเย็น แต่หญิงสาวก็ยังยืนมั่นในที่ของเธอ ไม่ใช่ด้วยความแข็งกร้าว แต่ด้วยหัวใจที่ไม่ยอมให้ใครทำลายศักดิ์ศรีของผู้หญิงที่เคยเจ็บปวด ยามเช้าของบ้านไม้ริมทุ่ง เริ่มต้นด้วยเสียงนกร้อง และไอแดดอ่อนๆ ที่ส่องลอดผ่านใบมะม่วง แต่ภายในบ้านกลับไม่มีความอบอุ่นของครอบครัวอย่างแท้จริง เพราะในมุมหนึ่งของบ้านมีเพียงแม่ย่ากับสะใภ้ที่เหมือนกำลังอยู่คนละโลก แม่บัวนั่งอยู่ตรงหัวโต๊ะอาหาร ข้างหน้าคือจานข้าวต้มร้อนๆ ที่สายใจตั้งใจหุงด้วยฟืนตั้งแต่ตี 5ข้าวเรียงเม็ด นุ่มกำลังดี เคียงด้วยไข่เจียวหมูสับที่ส่งกลิ่นหอม วันนี้แม่ลองชิมข้าวต้มดูหน่อยไหมคะ หนูหุงแบบที่แม่เคยสอนนะคะ สายใจส่งยิ้ม พร้อมประคองชามไปวางตรงหน้าแม่บัว หญิงชรามองด้วยหางตาและพูดเสียงเรียบ กลิ่นมันของร้านข้างทาง ฉันกินอะไรไม่ได้ถ้าใจมันไม่สะอาด ถ้อยคำเชือดเฉือนเหมือนเข็มทิ่มแทงกลางอก สายใจเงียบไม่ตอบโต้ แม้ในใจจะสั่นเหมือนสายลมปลายฝนที่พัดแรงขึ้นทุกวัน
หลังอาหารเช้า แม่บัวก็เรียกคนเก่าคนแก่ในหมู่บ้าน มานั่งคุยกันใต้ถุนบ้าน ทั้งยายแพร ป้าเขียว และยายชื่น ต่างพากันมาเม้ามอยกันเป็นประจำ เห็นไหมแม่บัว ฉันว่าตั้งแต่ไอ้หนุ่มมันพาแม่ม่ายเข้าบ้าน บ้านนี้ก็ดูหม่นๆไปนะ ยายแพรพูดพลางเคี้ยวหมาก ฉันไม่ได้ว่าหรอกนะ แต่มันเป็นแม่ม่ายลูกติดนะยะ อยู่ดีๆจะมาเป็นเมียลูกชายคนเล็กเหรอ ป้าเขียวพูดพร้อมจิกตาใส่สายใจที่เดินเอาน้ำชาออกมาเสิร์ฟ น้ำมาค่ะป้า สายใจยื่นถาดในมือที่แน่นนิ่ง แต่ใจร้าว แม่บัวแซงถอนหายใจแล้วว่า เฮ้ยฉันก็ไม่รู้จะทำยังไง เขามันรักเขาแล้ว จะพูดยังไงก็ไม่ฟัง จะห้ามก็ไม่ได้ คนเรานะ แพ้ใจตัวเอง คำพูดที่เหมือนจะถ่อมตัว กลับเป็นมีดที่แทงซ้ำในใจสายใจ หญิงสาวหันหลังเดินออกจากวงสนทนา แต่ก็ยังได้ยินเสียงแว่วตามหลัง จะอยู่ได้นานแค่ไหนกันเชียว คนที่มาเพราะอยากมีที่พึ่ง
ช่วงบ่าย สายใจเดินเก็บผ้าอยู่หลังบ้าน เมื่อเห็นลูกสาวนั่งหน้ามุ่ยอยู่ใต้ต้นมะม่วง ใบเตย เป็นอะไรลูก ทำไมทำหน้าเศร้าแบบนั้น ยายบอกให้หนูไปกินข้าวที่ห้องครัว อย่ามานั่งโต๊ะกับเขาอีก ยายบอกหนูเป็นแค่คนอื่น เสียงเด็กหญิงสั่น น้ำตาคลอ หัวใจของสายใจราวกับแตกสลาย เธอกอดลูกไว้แน่น แม่ขอโทษนะลูก แม่จะไม่ให้ใครทำร้ายหนูอีกแล้ว แม่สัญญา จากวันนั้น สายใจเริ่มเลี่ยงที่จะให้ใบเตยอยู่ใกล้แม่บัว เธอพาลูกไปนั่งกินข้าวที่หลังบ้าน ทำกับข้าวเอง ช้อนจานเอง ทั้งที่เมื่อก่อนเคยพยายามจะอยู่ร่วมโต๊ะเดียวกันเสมอ แต่แม่บัวก็ไม่หยุดเพียงเท่านั้น วันหนึ่ง เธอแอบเอาเครื่องประดับทองคำเส้นหนึ่ง ใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้อคลุมของสายใจ แล้วทำทีเป็นโวยวายหายของตอนค่ำสร้อยแม่หายไป นี่ใครเข้าห้องแม่บ้าง เธอตะโกนจนทั้งบ้านแตกตื่น สายใจตกใจสุดขีด เมื่อนรินทร์ค้นเจอสร้อยเส้นนั้นในกระเป๋าเสื้อคลุมที่เธอพาดไว้ข้างเตียง หนูไม่ได้ทำจริงๆค่ะพี่นรินทร์ หนูไม่เคยแตะของแม่เลย หนูสาบาน นรินทร์ขมวดคิ้วมองภรรยา แล้วหันไปถามแม่ แม่แน่ใจนะ ว่าแม่ไม่ได้วางไว้ที่อื่น แม่บัวแสร้งร้องไห้ แม่เคยคิดว่าผู้หญิงคนนี้อาจจะดี แต่สุดท้ายก็เป็นแบบนี้จริงๆสินะ เธอลูบสร้อยเหมือนมันคือสิ่งล้ำค่าในชีวิต สายใจหน้าซีดเผือด ยืนอึ้งด้วยน้ำตา แต่ทองดีที่อยู่ในเหตุการณ์ กลับพูดขึ้น คุณแม่ครับ ผมเห็นคุณแม่ถือสร้อยนั้นอยู่เมื่อบ่าย แล้วก็เดินไปห้องคุณสายใจนะครับ แม่บัวชะงัก ร่างสั่นเล็กน้อยก่อนจะรีบปั้นหน้าต่อ แกอย่ามาใส่ความฉันนะทองดี นรินทร์หันมาจับไหล่สายใจแน่น ผมเชื่อคุณ อย่าให้คำพูดใครมาทำให้คุณท้อ แววตาสายใจแดงก่ำ แต่มีความอบอุ่นจากคำพูดของสามีหล่อเลี้ยงใจเธอ คืนนั้น ขณะสายใจกำลังปูที่นอนให้ใบเตย แม่บัวก็ยืนมองอยู่หน้าห้องด้วยสายตาแข็งกระด้าง เธอคิดว่า เธอจะอยู่ที่นี่ได้อีกนานแค่ไหนกัน สายใจเงยหน้าขึ้น หนูไม่รู้หรอกค่ะแม่ แต่ตราบใดที่พี่นรินทร์ยังรัก และใบเตยยังยิ้มให้หนู หนูก็จะอยู่ แม่บัวกัดฟันแน่น กำหมัดแม่นจนสั่นไปทั้งร่าง
หลังจากเหตุการณ์สร้อยทองหายผ่านไปได้ไม่นาน ความตึงเครียดยังคงอบอวลอยู่ในอากาศภายในบ้านไม้หลังใหญ่ แม่บัวดูจะเงียบลงบ้างภายนอก แต่ในใจกลับยิ่งฟุ้งด้วยความไม่พอใจ ความรู้สึกแพ้สะใภ้ที่แม้จะพยายามกีดกัน ใส่ร้ายหรือทำให้เสียหน้าเท่าไหร่ แต่ลูกชายก็ยังยืนอยู่ข้างเธอเสมอ แกมีดีอะไรนักหนาถึงทำให้ลูกฉันยอมทุกอย่าง แม่บัวพูดคนเดียวในห้องนอน พลางลูบภาพถ่ายของนรินทร์ตอนยังเด็ก เหมือนย้ำกับตนเองว่า ลูกต้องเป็นของแม่ ไม่ใช่ของใคร เช้าวันหนึ่ง สายใจตื่นตั้งแต่ตี 5เหมือนเช่นเคย เธอจัดเตรียมอาหารเช้า เตรียมเสื้อผ้าให้ใบเตยเตรียมไปโรงเรียน แต่วันนี้มีบางอย่างแปลกไป ใบเตยเดินออกจากห้องพร้อมน้ำตาคลอ เธอถือกระเป๋าเป้ข้างมึงที่เต็มไปด้วยเศษผ้าเก่าและรองเท้าขาดขาด แม่ ยายบอกว่าให้หนูใช้ของที่เหลือจากลูกคนใช้ได้แล้ว เพราะคนอย่างหนูไม่ควรใช้ของดีในบ้าน สายใจชะงัก น้ำเสียงของลูกสาวสะท้อนเจ็บลึกถึงหัวใจ แม่จะซื้อใหม่ให้ลูกเอง ไม่ต้องใช้ของที่ใครโยนให้เราหรอกลูก แต่ยังไม่ทันที่แม่ลูกจะได้กอดกัน แม่บัวก็เดินเข้ามาด้วยท่าทีร้อนรน ฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น แค่จะบอกว่าของดีควรเก็บไว้ใช้ในโอกาสพิเศษ ไม่ใช่ให้เด็กใช้จนเปลือง แต่ยายบอกว่า หนูไม่ใช่คนในบ้าน ใบเตยตอบกลับด้วยเสียงแผ่ว แม่บัวหน้าตึง ริมฝีปากสั่น พอเถอะค่ะแม่ สายใจเอ่ยเสียงเรียบ เด็กยังไม่โกหกเท่าผู้ใหญ่หรอกค่ะ หลังส่งใบเตยไปโรงเรียน สายใจนั่งอยู่คนเดียวในครัว ใบหน้าหมุนมัวเต็มไปด้วยคำถามว่า เธอควรอยู่ต่อไปหรือไม่ แต่ขณะที่ความคิดแปรปรวนอยู่ เธอก็ได้ยินเสียงเคาะประตูเบาๆ ทองดีคนใช้ผู้ซื่อสัตย์เดินเข้ามา เขาหยิบกระดาษแผ่นหนึ่งยื่นให้เธอ ผมไม่อยากยุ่ง แต่เมื่อคืนผมเห็นคุณแม่บัวเขียนจดหมายถึง คุณแข ลูกสาวเพื่อนเก่าของคุณแม่ แอบนัดให้มาทำความรู้จักกับคุณนรินทร์ สายใจอ่านจดหมายด้วยมือสั่น ลูกชายแม่ดูจะไม่ค่อยสุขนัก กับเมียใหม่ แม่จึงอยากให้ลูกมาช่วยเยียวยาหัวใจเขา หัวใจของสายใจเหมือนถูกใครกรีดซ้ำ
2 วันต่อมา หญิงสาวรูปร่างสูงโปร่ง หน้าตาสะสวย ผิวขาวเนียน ชื่อแข มาถึงบ้านตามนัด แม่บัวต้อนรับอย่างอบอุ่น ชนิดที่ไม่เคยทำกับสายใจเลยแม้แต่นิด แขจ้ามาทางนี้เลยจ้ะ หนูชอบกาแฟ หรือชา แม่เตรียมมาให้แล้วนะ นรินทร์ที่เพิ่งกลับจากงานในตัวเมือง ยังไม่ทันได้ถามอะไร ก็เห็นแม่พาหญิงสาวแปลกหน้าเข้ามาแนะนำว่า คนนี้แม่อยากให้รู้จัก เป็นลูกสาวของเพื่อนสนิทแม่ ที่สมัยก่อนแม่เคยอยากได้เป็นสะใภ้นักหนา แม่ เสียงนรินทร์เริ่มเข้มขึ้น แต่สายใจกลับเดินออกมาจากครัวพอดี ใบหน้าไม่แสดงอารมณ์ใดๆ แขใช่ไหมคะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ ฉันคือภรรยาของคุณนรินทร์และเป็นแม่ของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งในบ้านหลังนี้ เธอเน้นคำว่า แม่ของเด็กในบ้านหลังนี้ อย่างสงบนิ่งแต่มีพลัง แขยิ้มแห้งๆ ก่อนจะพูดขอปลีกตัวกลับเร็วๆ โดยอ้างว่ามีธุระด่วนทำเอาแม่บัวยืนอ้าปากค้าง เย็นวันนั้น นรินทร์เดินเข้ามาในครัว พบสายใจกำลังล้างจานอยู่เงียบๆ ผมขอโทษสำหรับเรื่องแข เขาพูดเสียงแผ่ว ไม่ต้องขอโทษหรอกค่ะพี่ ถ้าใจของใครจะเปลี่ยน ก็เปลี่ยนได้ทุกเมื่อ สายใจไม่หันมา นรินทร์เดินเข้ามาใกล้ วางมือบนไหล่เธอเบาๆ แต่ใจของพี่ยังเหมือนเดิม ไม่ว่าแม่จะทำอะไร คราวนี้สายใจถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่ไหว ค่ำคืนนั้น แม่บัวแอบยืนฟังอยู่หลังประตูครัว สีหน้าเต็มไปด้วยความข้ำแค้น ถ้าพูดดีๆแล้วไม่ไป ก็ต้องใช้วิธีอื่นสินะ รุ่งเช้า วันใหม่ สายใจเดินเข้าครัวเหมือนเช่นเคย แต่กลิ่นไหม้แรงมากลอยมาจากเตาไฟ พอเปิดฝาหม้อดู กลับพบเศษพลาสติกละลาย และเส้นผมปนอยู่ในหม้อข้าวที่เธอหุงไว้ตั้งแต่เช้ามืด นี่มัน ใครทำแบบนี้ เธออึ้งไปครู่ใหญ่ แล้วจึงตัดสินใจไม่พูดอะไร แต่ก่อนจะได้เริ่มทำใหม่ เสียงหนึ่งดังขึ้นจากหลังบ้าน
ผมเห็นคุณแม่เดินมาที่ครัวตอนตี 3ไม่รู้มาทำอะไร ทองดีอีกแล้ว เขาเหมือนเป็นเงาของบ้านที่เห็นทุกอย่าง สายใจถอนหายใจแล้วพูดว่า ทองดี ถ้าวันหนึ่งฉันไม่อยู่ที่นี่ ฝากดูแลใบเตยด้วยนะ ทองดีหันขวับ สีหน้าจริงจัง คุณสายใจ อย่ายอมแพ้กับคนที่ไม่มีเหตุผลเลยครับ คนดีต้องไม่ยอมแพ้
เสียงไก่ขันยามเช้าไม่ได้ทำให้บ้านไม้หลังใหญ่ดูอบอุ่นขึ้นเลยแม้แต่น้อย หลังเหตุการณ์หม้อข้าวพิษวันนั้น สายใจยังคงดำเนินชีวิตอย่างเงียบๆ ไม่ปริปากโวยวาย ไม่ต่อว่าแม่บัว ไม่พูดถึงสิ่งที่ถูกกระทำแม้แต่นิด แต่ท่าทีสงบนั้นไม่ใช่เพราะไม่รู้สึก หากเพราะเธอเลือกแล้วที่จะไม่หนี ใบเตยกลับมาจากโรงเรียนพร้อมกับกระดาษพับใบหนึ่ง เธอยื่นให้แม่ด้วยใบหน้าซึมเศร้า ครูบอกให้เอาใบนี้ให้ผู้ปกครองเซ็นค่ะ แต่ย่าแย่งไปจากมือหนู แล้วบอกว่า ย่าไม่อนุญาต เพราะบ้านหลังนี้มีแต่ย่าที่จะอนุญาตหรือไม่อนุญาต ส่วนแม่ไม่มีสิทธิ์จะเซ็นอะไรได้ สายใจอ่านข้อความที่ครูเขียน เป็นแค่ใบอนุญาตให้พาเด็กไปทัศนศึกษาธรรมดา แต่กลับกลายเป็นเรื่องใหญ่ในสายตาแม่บัว เธอพาลูกสาวไปหานรินทร์ที่เพิ่งกลับจากทำงานเย็นวันนั้น พร้อมใบอนุญาตและน้ำตาติดที่หางตา ฉันไม่อยากให้ลูกเรารู้สึกเหมือนแบบนี้อีกแล้ว ถ้ามีใครสักคนในบ้านที่ควรยืนข้างฉัน ฉันอยากให้เป็นพี่ นรินทร์รับใบอนุญาตเซ็นชื่อแน่น ก่อนเงยหน้ามองเธอด้วยแววตาอ่อนโยน พี่ไม่ได้แค่ยืนข้างเธอ พี่จะปกป้องทั้งเธอและใบเตยด้วยตัวเอง ในคืนเดียวกันนั้น แม่บัวเรียกนรินทร์เข้าไปคุยในห้อง เธอเอารูปเก่าของเขากับแฟนสาวในอดีตวางตรงหน้า เยดจำรูปในภาพนี้ได้ไหม ภาพเก่านี่แม่เอามาทำไมครับ ก็เพราะฉันอยากให้แกทบทวนอีกครั้งว่า ผู้หญิงที่แกควรแต่งงานด้วย ควรจะเป็นคนที่มีฐานะการศึกษา ไม่ใช่แม่ม่ายลูกติดที่แบกภาระมาให้ นรินทร์สูดลมหายใจ แม่ครับ ภาระอะไรที่แม่พูดถึง ผมกลับมองเป็นครอบครัว ครอบครัวเหรอ แล้วแกจะให้เด็กคนนั้นใช้นามสกุลเราไหม ให้ลูกสาวของคนอื่นมาเป็นทายาทของตระกูลนึงไง ใบเตยอาจไม่ได้เกิดจากเลือดผม แต่เธอเกิดจากความรักที่ผมมีต่อแม่ของเธอ และถ้าแม่ไม่เห็นค่าความรักนี้ ผมก็ขอโทษ เพราะผมเลือกไปแล้วครับ แม่บัวอึ้ง เป็นครั้งแรกที่ลูกชายเถียงกลับอย่างชัดเจน
เช้าวันต่อมา แม่บัวไม่ยอมกินข้าว และให้คนไปบอกว่าวันนี้เธอไม่สบาย ใส่ใจจึงนำข้าวต้มอ่อนๆ พร้อมผลไม้ไปวางไว้หน้าห้อง หวังให้แม่ย่ารู้ว่า แม้จะมีรอยร้าว เธอก็ยังห่วงใย แต่พอเธอกลับมาอีกครั้งในตอนสาย กลับพบว่า ถาดอาหารถูกวางทิ้งอยู่หน้าห้อง โดยไม่มีแม้แต่รอยช้อนตัก ไม่กินแม้แต่นิด ใจคนเราบางครั้งก็ยากจะเข้าถึงจริงๆ บ่ายวันนั้น ใส่ใจได้รับโทรศัพท์จากโรงเรียน เสียงครูปลายสายบอกว่า ใบเตยถูกรังแกโดยเพื่อนในห้อง ซึ่งพูดจาเสียดสีว่า แม่ของใบเตยไม่ใช่แม่จริง เป็นแค่เมียเก็บของคนรวย ใส่ใจถึงกับนั่งทรุด น้ำตาไหลไม่หยุดขนาดขับรถไปรับลูก เธอพบใบเตยนั่งกอดเข่าร้องไห้อยู่ข้างครู พอเห็นแม่ก็วิ่งมากอดแน่นไม่ยอมปล่อย แม่ หนูอยากย้ายโรงเรียน หนูไม่อยากให้ใครเรียกหนูว่าเด็กไม่มีพ่ออีกแล้ว ใส่ใจกอดลูกแน่น ไม่พูดอะไรนอกจากคำว่า แม่ขอโทษ คืนนั้น นารินกลับถึงบ้าน เห็นสายใจนั่งเงียบๆอยู่ตรงระเบียง พี่ ถ้าหนูพาลูกไปอยู่ที่อื่น หนูจะผิดไหม เธอไม่ได้ผิด แต่อย่าหนีนะ เพราะถ้าเธอหนี แม่จะชนะ สายใจเงยหน้าขึ้น แววตาเปล่งประกายขึ้นเล็กน้อย แต่แล้วเช้าวันต่อมา กลับเกิดเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิด ใบเตยหายไป ทุกคนในบ้านตกใจ แม่บัวถึงกับหน้าซีด เด็กนั่นหายไปตั้งแต่เช้าตรู่ไม่มีใครเห็นเลย ทองดีพูดขณะช่วยกันออกตามหา ใส่ใจร้องไห้ตัวสั่น เธอตะโกนสุดเสียง ใบเตย ลูกอยู่ไหน เสียงสายลมพัดวูบหนึ่ง ก่อนจะได้ยินเสียงเด็กน้อยร้องไห้ดังแผ่วๆจากหลังยุ้งข้าว ใส่ใจรีบวิ่งไปเจอใบเตยนั่งกอดเข่าสะอื้นตัวสั่น แม่ หนูไม่ได้หนี หนูแค่ไม่อยากให้ยายเกลียดหนู หนูเลยซ่อนอยู่ตรงนี้ ใส่ใจกอดลูกแน่น แม่ไม่เคยโกรธลูกเลยนะลูก ต่อให้ทั้งโลกไม่เข้าใจเรา เราต้องเข้าใจกันเอง แม่จะไม่ปล่อยมือหนูเด็ดขาด แม่บัวยืนห่างออกไป ได้ยินทุกคำของเด็กหญิง แววตาของเธอเริ่มสั่นไหวอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน คืนหลังจากเหตุการณ์ใบเตยหายตัวไปชั่วขณะ บ้านไม้หลังเก่าเงียบกว่าทุกวัน ใส่ใจนั่งเฝ้าลูกสาวที่หลับไปแล้ว ใบหน้าของเด็กหญิงยังเปื้อนคราบน้ำตา แม้จะหมดแรงร้องไห้ แต่ในใจแม่ยังไม่เคยหมดแรงเป็นห่วง นรินทร์เดินเข้ามาช้าๆ เขานั่งข้างภรรยาแล้วเอื้อมมือมากุมมือเธอเบาๆ พี่จะไม่ให้ใครมาทำร้ายเธอหรือใบเตยอีกแล้วสายใจ คำพูดที่ฟังเหมือนสั้นๆ กลับอบอุ่นราวกับเปลวไฟในใจที่แทบหมอดมานาน แต่ฉันเหนื่อยแล้วพี่ เสียงสายใจเบาจนแทบไม่ได้ยิน ฉันแค่ อยากให้ลูกโตมาโดยไม่ต้องรู้สึกผิด ที่เกิดมาในบ้านที่ไม่มีใครต้องการเธอ แต่พี่ต้องการเธอ และลูกของเธอก็เป็นลูกของพี่เหมือนกัน อีกด้านหนึ่งของบ้าน แม่บัวนั่งนิ่งในห้องนอน เสียงสายลมผ่านหน้าต่างปลุกใจให้เธอหวนคิดถึงตอนที่นรินทร์ยังเด็ก ภาพลูกชายวิ่งมาหาเธอ พร้อมแจกันดอกไม้ที่เขาเด็ดจากสวนเอง แม่แม่ผมจะรักแม่ตลอดไปนะครับ เสียงในอดีตยังคงชัดเจนอยู่ในหัวของหญิงชรา แต่เวลานี้ ลูกชายกลับไม่เคยเข้าหาเธออีกเลย แม้แต่เสียงทักทายตอนกลับบ้านก็แผ่วลงเรื่อยๆ เพราะแม่ใช่ไหม แม่เองต่างหากที่ผลักเขาออกไป เธอพูดกับตัวเอง เบา ราวลึก
วันต่อมาแม่บัวลองเดินเข้าครัวเองเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือน หวังจะลองทำขนมกล้วยที่นรินทร์ชอบกินในวัยเด็ก แต่เมื่อเปิดตู้กับข้าว เธอกลับไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน แม่ มาทำอะไรคะ เสียงใส่ใจดังขึ้นข้างหลัง แต่ไม่ได้แฝงคำคอรหา แม่บัวหันกลับมาช้าๆ ฉันจะลองทำขนมกล้วยให้ลูกชายกินน่ะ แต่ไม่รู้ทำยังไง ใส่ใจยิ้มบางๆ งั้นหนูช่วยได้นะคะ หญิงสาวเข้าไปหยิบกล้วยหอมสุก มะพร้าวขูด และแป้งข้าวเจ้า อธิบายทีละขั้นตอนอย่างอ่อนโยน มือจับมือนำแม่ย่ากวนแป้ง กดกล้วย บีบมะพร้าว และตักใส่ใบตอง แม่บัวเงียบ ไม่พูดอะไร แต่มือเธอไม่สั่นอีกแล้ว เสียงหัวเราะเล็กๆ ดังมาจากหน้าบ้าน ใบเตยกำลังเล่นตุ๊กตากับทองดี สายใจแอบยิ้มขณะยืนมองจากครัว แม่บัวเผลอถามขึ้น เด็กนั่น เวลาไม่ร้องไห้ก็น่ารักดีนะ สายใจเหลือบมองแม่บัวก่อนตอบ เด็กนะคะ ไม่ได้เกิดมาเพื่อให้ใครเกลียดเลย แต่พวกเขาเรียนรู้ว่าตัวเองเป็นภาระได้ จากสายตาของผู้ใหญ่เท่านั้น แม่บัวนิ่ง บ่ายวันนั้น แม่บัวถือจานขนมกล้วยที่ทำเสร็จเอง ไปวางตรงหน้าใบเตย เด็กหญิงเงยหน้ามองอย่างระแวงเล็กน้อย กินสิลูก นี่ยายทำเองนะ ใบเตยหันไปมองแม่ สายใจยิ้มและพยักหน้า ลองชิมดูสิลูก เด็กหญิงตักขนมเข้าปาก คำแรกตาเธอเป็นประกาย อร่อยค่ะ แม่บัวหัวเราะแผ่วๆเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือน ยายยังไม่ลืมหรอกว่าเคยทำได้ วันต่อมาสายใจตั้งใจไปไหว้พระที่วัดตอนเช้า เธอพาใบเตยไปด้วย เพื่ออธิษฐานขอให้ครอบครัวอบอุ่นขึ้น แม่บัวเห็นพวกเธอกลับมาก็แสงถาม ไปวัดมาเหรอ ค่ะ เอาบุญมาเอาฝากแม่นะคะ สายใจยื่นดอกไม้ธูปให้แม่บัว ซึ่งรับไว้โดยไม่พูดอะไร แต่ก่อนเธอจะเดินเข้าห้อง แม่บัวก็เอ่ยขึ้น ขอบใจนะ ที่ยังนึกถึงฉันอยู่ ทั้งที่ฉันไม่เคยนึกถึงเธอเลย สายใจชะงัก นั่นคือคำขอโทษที่ไม่ต้องใช้คำว่า ขอโทษ ค่ำคืนนั้น ใบเตยเขียนการบ้านเรื่อง คนที่หนูรักที่สุด เด็กหญิงเขียนว่า แม่คือคนที่หนูรักที่สุด เพราะแม่อดทน แม้เวลาคนอื่นไม่ชอบแม่ แม่ก็ยิ้มให้เสมอ และตอนนี้ยายก็เริ่มยิ้มให้หนูบ้างแล้ว หนูดีใจมากเลยค่ะ ใส่ใจเห็นข้อความนั้นก็ถึงกับน้ำตาซึม เธอเดินไปปิดไฟห้องลูกเบาๆ แล้วหันมามองออกไปที่แม่บัว ซึ่งยืนอยู่ตรงระเบียงหน้าบ้าน แม่ย่าไม่ได้พูดอะไร แต่แค่เพียงสายตาสบกัน ก็ไม่มีคำใดต้องพูด
เช้าวันหนึ่งในฤดูฝน ลมเย็นพัดเอาใบไม้ปลิวลงเกลื่อนลานบ้าน สายฝนตกโปรยๆ แต่ภายในบ้านไม้หลังเดิม กลับอบอุ่นกว่าทุกวัน สายใจยืนเช็ดผ้าอยู่ใต้ชายคา ใบเตยนั่งทำการบ้านบนแคร่ไม้ ส่วนแม่บัว นั่งอยู่ตรงมานั่งริมระเบียง เงียบ แต่ไม่เย็นชาเหมือนเคย ทองดีเดินเข้ามา พูดเบาๆว่า คุณแม่ไม่ออกไปตลาดหลายวันแล้วนะครับ คุณสายใจ สายใจพยักหน้าเบาๆ หนูว่าจะชวนแม่ออกไปเดินเล่นบ้าง เปลี่ยนบรรยากาศ สายใจเดินเข้าไปในห้องแม่บัว ถือผ้าคลุมไหล่ผืนบางๆ ที่เธอเย็บเองด้วยมือ แม่ วันนี้ฝนไม่แรงเท่าไหร่ หนูพาแม่ไปตลาดวัดท้ายหมู่บ้านดีไหมคะ เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง แม่บัวมองหน้าเธอนิ่งๆ ก่อนจะเอ่ยเบาๆ เธอจะพาฉันไปให้ชาวบ้านหัวเราะกันหรือเปล่า ว่าแม่ผัวพ่ายสะใภ้คำพูดนั้นเจ็บ แต่สายใจกลับยิ้ม ไม่ใช่แม่ผัวหรือสะใภ้หรอกค่ะ แค่คนแก่กับลูกสาวที่ไปจ่ายของด้วยกัน แม่บัวหลุบตามองผ้าคลุมไหล่ที่เธอถือไว้ เงียบไปครู่ใหญ่ แล้วจึงลุกขึ้น ตลาดวัดท้ายหมู่บ้าน เต็มไปด้วยเสียงพูดคุยและกลิ่นอาหารคละคลุ้ง หลายคนมองแม่บัวกับสายใจเดินคู่กัน ต่างแอบกระซิบกระซาบ แต่ไม่มีใครกล้าพูดอะไรตรงๆ แม่บัวรู้ดีว่าชาวบ้านลือเรื่องเธอมานาน เธอหยุดเดินตรงร้านน้ำพริกเจ้าประจำ หญิงแม่ค้าเอ่ยทักด้วยรอยยิ้ม วันนี้มากับสะใภ้เหรอจ๊ะยายบัว ดีแล้วดีแล้ว ผู้หญิงใจเย็นอย่างสายใจน่ะ หาได้ยากๆนะ
แม่บัวไม่พูดอะไร แต่พยักหน้าช้าๆ สายใจหันมามองด้วยความรู้สึกอุ่นซึ้งแปลกๆในอก ระหว่างทางกลับบ้านฝนตกโปรยๆอีกครั้ง สายใจเอาผ้าคลุมไหล่ไปกันฝนให้แม่บัว ขณะที่ตัวเองเปียกไปครึ่งตัว แม่บัวเอ่ยขึ้นอย่างแผ่วเบา เธอทำไมถึงดีนักหนา สายใจหันมามอง เพราะหนูอยากให้ลูกหนูเห็นว่า ความดีก็เปลี่ยนใจคนได้ค่ะ ถึงจะต้องใช้เวลา แม่บัวนิ่งไปนานก่อนจะพูดเสียงสั่น ฉันทำร้ายเธอกับหลานไว้มาก บางคืนฉันนอนไม่หลับเลย ฉันกลัวว่าถ้าแกจากฉันไปจริง ๆ ฉันคงไม่ได้ยินเสียงลูกชายเรียกว่าแม่อีกเลย น้ำตาค่อยๆไหลจากหางตาของแม่บัว สายใจตกใจ เธอไม่เคยเห็นแม่บัวร้องไห้มาก่อน ไม่เลย เธอหยุดเดินวางตะกร้าของลง หยิบผ้าเช็ดหน้าส่งให้แม่บัว แม่ไม่ต้องพูดอะไรเลยค่ะ แค่วันนี้แม่ยอมมากับหนู หนูก็ถือว่าแม่เริ่มเปิดใจแล้ว เย็นวันนั้นทั้งบ้านนั่งกินข้าวด้วยกันเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือน แม่บัวตักข้าวให้ใบเตยก่อน แล้วหันไปบอก ยายขอโทษที่เคยดุหนูนะ หนูไม่ใช่คนอื่น หนูเป็นหลานยาย ใบเตยยิ้มกว้าง ขอบคุณค่ะยาย ใส่ใจกลั้นน้ำตาไว้แทบไม่ไหว ส่วนนรินทร์ก็มองภาพตรงหน้าเหมือนฝัน คืนนั้นแม่บัวจุดธูปไหว้พระในห้องคนเดียว เธอพึมพำเบาๆ ขอบคุณที่ให้ฉันยังมีโอกาสกลับใจ ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป